สวัสดีทุกคนนะครับสำหรับวันนี้นะครับ จะพามาปลูกนะครับแครอทนะครับสำหรับมือใหม่นะครับที่ยังไม่ทราบนะ อันนี้คือสำหรับมือใหม่เลยนะครับ นี่นะครับเราจะทำการนะครับ เพาะปลูกแครอทนะครับ นี่นะครับ แปลงปลูกแครอทของเรานะครับดูที่กระเป๋านะครับ นี่นะครับ มันจะเป็นผลของอ่าต้นสนนะครับ นี่นะครับ ที่เขาระบุเอาไว้นะครับนี่นะครับ เป็นผลของต้นสนนะ เราจะได้จากการไปตัดต้นสนนะครับ แล้วก็เก็บผลมันมา หรือว่าจะไปนะครับ ตีกระรอกก็ได้นะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าเราจะเอาผลนะครับ ไม้สนนั้นนะครับ มาทำการขายเลยก็ได้นะครับ นี่นะครับ ขายให้กับทางด้านของขายนะครับ นี่นะครับ มันจะมีราคาบอกอยู่นะครับ เห็นไหมครับ ราคาก็จะตามที่เห็นนะครับ จะแตกต่างกันไปแต่ละแต่ละลูกแต่ละผลนะ ซึ่งเวลาเราเก็บนะครับ มันก็จะแตกต่างเวลากันไปนะ นี่นะครับ ราคาตามนี้นะครับ ศูนย์จุดศูนย์สาม ศูนย์จุดศูนย์สี่ บ้างนะครับ ศูนย์จุดศูนย์ห้า ก็มีนะครับนี่นะครับ เวลาขายนะ นี่นะครับ ก็จะได้ประมาณ ศูนย์จุดหนึ่ง นะครับ ศูนย์จุดหนึ่งแปด นะ แต่ว่าเวลาได้จริงๆก็คือ ศูนย์จุดหนึ่งเจ็ดหนึ่ง นะครับ อันนี้คือเราจะได้ลูมี่นะครับ ประมาณนี้นะครับ คราวนี้นะครับเราจะไปนะครับ แลกเปลี่ยนกับ Uncle Jack นะครับ นี่นะครับ เข้ามาที่ แครอทเลยนะครับ นี่นะครับ Carrot Seed นะครับ หรือว่าเมล็ดแครอทนะครับ ไปที่ Select นะครับ ตรงที่เมาส์ชี้เลยนะครับ นี่นะครับ จะขึ้นนะครับ รูปนะครับ ผลของต้นสนนะครับ จะมีคำว่าเทรดนะครับ เราก็คือทำการกดคำว่าเทรดเลยนะครับ นี่นะครับ จะเป็นการแลกเปลี่ยนนะครับ ยกเลิกก็ได้นะ จะกดยกเลิกหรือว่าจะกดเทรดนะครับ นี่นะ จะมีนะครับ ถ้ามีหลายผลก็คลิกไปนะครับ นี่ครับ ลูกหนึ่งก็ได้ ศูนย์จุดศูนย์สี่ นะครับ นี่นะก็จะบวกไปเรื่อยๆนะ ตามราคาที่แลกเปลี่ยนได้นะครับ นะครับ เราจะเทรดทั้งหมดก็ได้นะที่เทรดอออย่างนี้นะครับ มารีเซ็ตนะครับ เรามาดูนะ ศูนย์นะครับ เรามาเทรดอนะครับ ก็คือแลกเปลี่ยนทั้งหมด นี่นะครับ จะได้ทั้งหมด ศูนย์จุดสองสอง นะครับ ได้เมล็ดพันธุ์แครอทนะครับ ทั้งหมด ศูนย์จุดสองสอง นะครับ ทั้งหมดเลยนะครับ เป็นการแลกเปลี่ยนกันกับ Uncle Jack นะครับ แล้วกด back กลับไปนะครับ กด back เลยนะ นี่นะครับ มันก็จะขึ้นเป็น นี่นะครับ ศูนย์จุดสองสอง ที่เราจะทำการแลกเปลี่ยนนะครับ นี่นะครับ กด confirm นะครับ แล้วก็ confirm อีกทีนึงครับ นี่ครับ ทำการแลกเปลี่ยนนะครับ หายไปแล้วนะครับ ผลของต้นสนนะ เรามารอดูนะครับ นี่ครับ ได้ ศูนย์จุดสองสอง นี่นะครับ เป็นเมล็ดพันธุ์แครอทนะครับ ศูนย์จุดสองสอง นะครับ คราวนี้เราจะทำการ นะครับ เพาะปลูก นะ มาดูกันนะครับ ก็จะเหมือนกันเพาะปลูกทั่วไปเลยนะครับนี่นะครับก็ทำการ แพนครับ มีทั้งหมด ศูนย์จุดสองสอง นะครับ เราก็กดที่ Max เลยครับก็คือทั้งหมดนะครับ นี่นะครับ ศูนย์จุดสองสอง ขึ้นมานะครับ กด Confirm ครับทำการเพาะปลูกนี่นะครับมันก็จะ บอกเรานะครับให้เรา Confirm อีกทีนึง นะครับแล้วก็ Confirm ครับนี่ครับก็ทำ แครอทนะครับ นี่นะครับเรียบร้อยนะครับ นี่นะครับผลผลิต นะครับของเรานะก็คือผลของแครอทนะครับ ศูนย์จุดสองสอง นี่นะครับใน การเก็บผลผลิตต่อวันนะก็คือได้ หนึ่งจุดสามสี่ นะครับ ต่อวันนะครับ นะครับใช้เวลาทั้งหมด สี่สิบเจ็ด ชั่วโมงนะครับ สี่สิบเจ็ด ชั่วโมงนะครับประมาณ สอง วันนะครับ ในการเพาะปลูกแครอทนะครับนี่นะครับรายได้ก็คือยังอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์ อยู่ พอครบ สี่สิบเจ็ด ชั่วโมงเสร็จแล้วนะครับ ก็จะมีรายได้ขึ้นมานะครับ นี่ครับบริเวณที่เราเพาะปลูกแครอทก็จะ ค่อยๆงอกขึ้นนะครับ คราวนี้ไปที่กระเป๋านะครับเรามาดูว่า เมล็ดพันธุ์แครอทของเรานั้นหายไปแล้วนะครับเห็นไหมครับหายไปแล้ว หายไปแล้วนะครับตรงซีดนะครับ นี่นะครับ ตรงซีดที่มันมีอยู่นะครับคือ ศูนย์จุดสองสอง หายไปแล้วนะครับเพราะว่า เราทำการเพาะปลูกไปเรียบร้อยแล้วนะครับ นะครับอันนี้ก็ถือว่าปกตินะครับเหมือนการเพาะปลูก มะเขือข้าวโพดแล้วก็กะหล่ำปีทั่วไปเลยนะครับ แต่ว่าการแลกเปลี่ยน จะ แลกเปลี่ยน นะครับค่อนข้างหลายขั้นตอน กว่า เท่านั้นเองนะครับก็ประมาณนี้ครับสำหรับการ แลกเปลี่ยนแครอทแล้วก็เพาะปลูกสำหรับมือใหม่นะครับที่เริ่มต้นนะครับที่ยังไม่ทราบนะ นี่สำหรับมือใหม่เลยนะครับโอเคประมาณนี้ครับ